สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้าศึกมวยไทยเจ็ดสีครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีครับ สี่คู่ในรายการครับคู่มวยเนี่ยว่าจัดได้น่าชมน่าดูมากๆนะครับก็เป็นคู่มวยอัปเดตล่าสุดนะครับถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกรอบนะครับวันนี้ก็เอาทัศนวิจารณ์ตามคู่มวยที่ผมมีล่าสุดไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีคู่มวยอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมจะมาลงแจ้งให้อีกทีแล้วกันนะครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับสี่คู่มีใครกันบ้างนะครับเปิดหัวด้วยสไนเปอร์โกริตะมวยไทยครับพบกับเจ้าวังไพร รถสวยจ่าเจตครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับคู่ต่อมาก็เป็นมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันพบกับเด็ดดวงเล็กพีเคแสนชัยครับหรือว่าเจ้าคมครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าต่อหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ ส่วนคู่รองครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับเจ้าบัวแก้วสสปกรณ์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์คู่เอกประจำรายการครับศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้เป็นมวยเวทใหญ่นะครับเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์เฮอร์คิวลิสเบสชะอวดครับพบกับเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ในคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดก็ด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปว่ากันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้านะครับอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งด่ากันนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเอาแนวทางตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจของท่าน คู่แรกเนี่ยเป็นสไนเปอร์โกริตะมวยไทยพบกับเจ้าวังไพรรถสวยจ่าเจตพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับ ฝ่ายแดงครับสไนเปอร์โกริตะมวยไทยหรือว่าเจ้าเด็กชัยภูมิออุดรสไนเปอร์ออุดรตัวเดียวกันนั่นนะครับจากชัยภูมิซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรอยู่กับทีมงานคนจัดยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับประเภทมวยฝีมือครับเตะตั้งขวางคาเชิงชกความเป็นมวยดี สามไฟหลังสุดที่ต่อยไว้นะครับก็มีชนะคะแนนเจ้าทานศิลาสิทธิ์เอราวัณที่ราชดำเนินแล้วก็มาแพ้ยอดอัจฉริยะท็อปแพรรี่ยิมที่ราชดำเนินล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าเพชรโชกุนฟาร์มสุขกระบือไทยที่ช่องเจ็ด สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาไฟล่าสุดเจ้าเพชรโชกุนมาแทนรู้ตัว สองสาม วันเองนะครับ คู่ชกครับวังไพรรถสวยจ่าเจตหรือว่าปอปาการครับจากสมุทรสงครามซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตนะครับสิบหกปีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรครับเป็นมวยประเภทฝีมือจัดจ้านในความเป็นมวยจุกจิกชกยากนะครับ มีชนะเจ้าแกร่งสิทธิ์พุทธซ้อนที่ช่องเจ็ดสีชนะแกร่งอีกครั้งครับที่เวทีมวยอ้อมน้อยครับล่าสุดแพ้น็อกยกสามนพเดชเพชรเกียรติเพชรที่ช่องเจ็ดสีเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับกระดูกการผ่านมวยชื่อมวยเบอร์มวยในคนละเรื่องกันเลยนะสไนเปอร์ถือว่าดีกว่าแต่ว่าคู่นี้เคยประกบเจอกันมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ เดิมทีเนี่ยต่อยกัน ช่วงวันที่สองพฤศจิกายนที่เจ้าเพชรโชกุนมาแทนนี่แหละ เดิมทีเนี่ยประกบสไนเปอร์เจอกับวังไพวังไพถอนเอาเจ้า มวยของในเครือรถสวยจ่าเจตนี่แหละมาเสียบแทนเจ้าเอาผาด เอาเอาผาดมาเสียบแทนก็ยังไม่ลงตัวก็เลยปรับเปลี่ยนดึงเอาเจ้าเพชรโชกุนมาเสียบแทนก็วันนั้นก็แพ้เพชรโชกุนน่ะช่วงนั้นก็มวยคนจัดไม่ค่อยมีสภาพสักเท่าไหร่ ช่วงนี้คู่ขี้สูสีต้องยอมรับเลยว่าสูสีเนี่ยเจ้าถิ่นกินตลอดเลยนะ ช่วงหลังนี่คู่แรกเปิดหัวในมวยชอบพลิกมุมน้ำเงินเนี่ยชนะมาหลายอาทิตย์แล้ววันนี้จะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่านะครับเจ้าสไนเปอร์ คู่นี้เนี่ยความเป็นมวยเชิงชกฝีมือเนี่ยผมมองว่าสไนเปอร์เนี่ยไม่น่าจะเป็นรองนะส่วนวงในสไนเปอร์ตัวนี้เขาจะมีลูกขวางด้วยแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนี้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างส่วนมากก็จะไปทางแพ้จะเป็นส่วนใหญ่เรื่องสภาพร่างกายอาจจะเป็นรองเจ้าหวังไพนะครับวันนี้แต่ว่าลูกเก๋าเนี่ยดีกว่า คู่นี้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยผมชอบที่สไนเปอร์นะผมชอบหน้าเสือบรรยากาศทีมงานคนจัดคู่ขี้สูสียังไงก็ได้เปรียบวันนี้ก็ส่วนเจ้าวังไพรเนี่ยเป็นมวยประเภทฝีมือจัดจ้านจริงจุกจิกชกยากความเป็นมวยดีแต่ว่าจะติดทรงถอยแล้วก็ชื่อมวยการผ่านมวยเนี่ยเป็นรองด้วยนะครับสไนเปอร์วันนี้ขยันออกขยันทำอย่าหนีมากไฟล่าสุดขึ้นมาเป็นต่อค่อนข้างแพงต่อยกับเพชรโชกุนต่อยไปต่อยมาไปปลายถือว่าไม่ดีเฉยเลยก็คู่นี้ผมชอบที่เจ้าสไนเปอร์นะวันนี้น่าจะแจ้งเกิดเอาชนะวังไพรถสวยจ่าเจตได้ คู่ที่สองครับมนพระรามสิทธิ์เพชรรูกันพบกับเด็ดดวงเล็กคมกิจก่อสร้างหรือว่า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนั่นแหละครับพิกัดหนึ่งร้อย ห้าต่อหนึ่งร้อยหกปอนด์ฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับ มนพระรามสิทธิ์เพชรรูกันกุมารทองลูกห้วยแห้งจากราชบุรีซ้อมเดชรัตน์อยู่กับทีมงานของอาจารย์สุรัตน์ สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้า พื้นเพเป็นมวยฝีมือครับประเภทมวยทรงสไตล์เปิดเกมนะเปิดเกมสาดแข้งเตะต่อยเล่นฝีมือได้ถอยตั้งรับก็เก่งนะครับก็แฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีเพราะว่าน้องเขาเป็นแชมป์ร้อยสองปอนด์ของช่องเจ็ดสีนานมากก็มาเสียให้กับเจ้าน็อตใหม่ไปล่าสุดนี่นะครับ แพ้น็อตใหม่วรชาที่ช่องเจ็ดสีเป็นการเสียแชมป์ร้อยสองปอนด์นะครับแล้วก็มาชนะยกสามบังไฟโก้สายมูลสนุกเกอร์ที่ช่องเจ็ดล่าสุดแพ้ทับหน้าสอเปรมบุตรที่ราชดำเนินเก้าตุลาคมที่ผ่านมาวันนั้นไปต่อยตอนกลางคืนแล้วก็เวทใหญ่นะครับคนละเรื่องกันเลยลูกปะทะเป็นรองเขา คู่ชกเด็ดดวงเล็กคมกิจก่อสร้างหรือว่าเจ้าคม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเดิมนั่นแหละครับจากกาฬสินธุ์ซ้อมอยู่ที่ค่าย พี เค สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเป็นประเภทมวยซ้ายทรงประเภทเตะต่อยครับมีหมัดต่อยแม่นต่อยคมแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่ลุ้นได้เลยช่วงก่อนหน้าก็ต่อยอยู่อ้อมน้อยจะเป็นส่วนใหญ่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับ มีชนะยกสี่ครับการชัย ที เอ็น Diamond Home ที่อ้อมน้อย แพ้เพชรชัยนาทเธอเพชรสีทองที่อ้อมน้อย ชนะจงอางดำสิงห์มาวินที่ราชดำเนิน เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ มนพระรามในฝีมือจุกจิกชกยากเลยนะ ฉลาดเก๋าเกมเลย ส่วนเจ้าเด็ดดวงเล็กหรือว่าเจ้าคมเนี่ยก็เป็นมวยทรงสไตล์เตะต่อยนะครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยห้า กับ หนึ่งร้อยหก ปอนด์ดูว่าน้ำหนักหนึ่งปอนด์จะมีผลหรือเปล่า ปกติมนพระรามเนี่ยช่วงหลังก็ปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะ ต่อย หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า แล้วแหละ ไฟล่าสุดต่อย หนึ่งร้อยหก เนี่ยก็ดูว่าใหญ่ไป ไฟนี้ก็น่าจะเต็มเวทกว่าเดิมนะ พิกัดหนึ่งปอนด์เนี่ยผมดูว่าไม่น่าจะมีผลนะ ผมยังชอบไอ้เจ้ามนพระราม การผ่านมวย ผมดูว่ามนพระรามเนี่ยผ่านตัวดีๆมาเยอะกว่า ดูเก๋าเกมกว่านะครับ ความเป็นมวยเชิงชก ความไวเนี่ยผมดูว่ามนพระรามไวกว่า แต่ลูกหนักลูกแรงเนี่ยอาจจะเป็นรองเจ้าเด็ดดวงเล็กนิดหนึ่งนะครับ ส่วนตัวยังชอบที่เจ้ามนพระรามนะครับ คุ้นชินบรรยากาศช่องเจ็ดสีมากกว่า และก็ความเป็นมวยเชิงชก ผมดูว่าหลากหลายแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับ จะชนะเจ้าเด็ดดวงเล็กคมจิตก่อสร้างหรือว่าเจ้าคมครับ คู่รองคู่เอกครับ มาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับบัวแก้วสสปกรณ์สุรินทร์ครับพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ ฝ่ายแดงในเจ้ามาวินครับศูนย์กีฬาห้วยต้ม มวยจากลำพูนซ้อมศูนย์กีฬาห้วยต้มที่เชียงใหม่วัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร พื้นเพเนี่ยเป็นมวยประเภทมวยบู๊ครับมวยขวาทรงสไตล์เตะต่อยหนักแรงทุกลูกก็ทรงสไตล์สายเหนือเลยครับเด็กดอยทรงคล้ายๆกับพวกเพชรมงคลน่ะ ชนะซาเวียกรซาเลสที่ช่องเจ็ดสีชนะพลังบุญและสันป่าตองที่ราชดำเนินแพ้นักยกสามเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนที่ช่องเจ็ด สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาขึ้นมาราคาดีแต่ว่าวันนั้นเนี่ยโดนแล้วไปไม่ลามาไม่ไหวเลย คู่ชกบัวแก้วสสปกรณ์ดีเซลเล็กโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับตัวเดียวกันครับจากสุรินทร์ซ้อมมราชภัฏสุรินทร์ครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับประเภทฟอร์มสดเลยสี่ไฟยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกลับมาภาคนี้เนี่ยถือว่าใช้ได้นะเจ้าบัวแก้วตั๋วดีความเชื่อถือดีบรรยากาศดีนะช่วงหลังในบัวแก้วอาวุธเนี่ยใช้ได้ด้วยนะครับหนักแรงทุกลูกเลย พื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่านะแต่ว่าต้นๆมีลูกเตะขาต่อยหมัดเข่าเกมพอตัวครับมีชนะยกสี่เจ้าขุนเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่อ้อมน้อยชนะเพชรอุบลสอเทียนชัยครับที่อ้อมน้อยชนะยกสามเมฆพรัญชัยที่ราชดำเนิน ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์คู่ขี้มากๆนะมีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำทำงานคู่เลยเรื่องสภาพร่างกายช่วงนี้เนี่ยบัวแก้วจะได้สดหน่อยแต่ก็ยังว่าครับช่วงหลังนี่กดนับกดน็อกไม่ค่อยครบห้ายกสักเท่าไหร่มาวินเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นมวยที่ประเภททำก็ได้พระเอกโดนบ้างก็หงายท้องเหมือนกันแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยก็ชนะ หก เจ็ด แปด ไฟเลยนะไม่ธรรมดานะมาวินช่องเจ็ดสีผมดูว่าบรรยากาศเจ้ามาวินเนี่ยจะดีกว่านะหน้าเสือทีมงานศูนย์กีฬาห้วยต้มก็จะมีของเซียนเอกปัตตานีคอยค้ำคอยดันช่วยช่องเจ็ดสีนี่ถือว่าเจ้าถิ่นเลยก็ว่าได้ครับเจ้ามาวินคู่นี้ก็หนักแรงทุกลูกมีโอกาสหยิบสดสกอร์ต่ำได้เป็นประเภทมวยบู๊เจอบู๊ครับมาวินในประเภทบู๊ไฟเตอร์นะส่วนเจ้าบัวแก้วเนี่ยจะออกทรงสไตล์บู๊เข่า มาวินช่วงหลังก็เล่นฝีมือได้ครับแต่ถ้าถอยเมื่อไหร่ต่อยไม่ดีนะผมว่าถอยเนี่ยเวลาถอยเวลาตั้งรับเนี่ยส่วนมากจะโดนอาวุธเขา ต้องเดินอัดเดินเตะเดินต่อยทรงมวยถึงจะใช้ได้นะเจ้ามาวินตัวนี้ คู่นี้ เบื้องต้นครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบไปที่ ตามทรงตามทางเนี่ยผมว่าต้นๆเนี่ยน่าลุ้นไปที่เจ้าบัวแก้วก่อนนะ ถึงแม้หน้าเสือบรรยากาศเนี่ยจะเป็นรองเจ้ามาวินจริงแต่ว่าโอ้โหล่าสุดเนี่ยโดนแล้ว โดนเจ้าเพชรแสนชัยเนี่ยแพ้น็อกโดนหนักๆแรงๆเขาเรียกว่าเพิ่งโดนน็อกมามามาวันนี้มาเจอเจ้าบัวแก้วเนี่ยยิ่งมาเจอมวยที่หนักๆแรงๆอีกผมดูว่าวันนี้แลกกันทีต่อทีเนี่ยกลัวว่าเจ้ามาวินจะหงายท้องก่อนที่จะคู่ขี้สูสีแล้วก็ได้เปรียบบรรยากาศคู่นี้มีโอกาสสกอร์ต่ำเลยนะผมยังชอบที่เจ้าบัวแก้วครับดูว่าช่วงหลังอาวุธคมแล้วก็หนักแรงด้วยนะครับมีโอกาสลุ้นก่อนได้นะจะชนะมาวินศูนย์เจลาห้อยต้ม คู่เอกประจำรายการครับเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับของเวทีมวยช่องเจ็ดสีเฮอร์คิวลิสเบสชะอวดครับพบกับเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ เฮอร์คิวลิสเบสชะอวดเพชร สี่หมื่น ตัวเดียวเดียวกันครับตัวนี้ก็ยี่สิบสามปีมวยจากนครศรีครับซ้อมเพชร สี่หมื่น นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับหรือว่าวอจักรวุฒิตัวเดียวกันนั่นนะครับ พื้นเพนี่เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าโอ้โหไปต่อยเวทีมวยราชดำเนิน อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ก็ได้แชมป์สมัยก่อนก็แชมป์ของรุ่นมินิฟลายเวทเวทีมวยลุมพินีแชมป์ราชดำเนินรุ่นมินิมัมเวทแฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันไปอย่างดีครับตัวนี้ก็ต่อยมานานแล้วแหละ เป็นมวยประเภทมวยเข่าพันแกร่งเปิดเกมเดินบู๊เดินชนใหญ่ยาวมากๆครับ ชนะตะเภาแก้วสิงห์มาวินที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับชนะชูเจริญดาบรันสารคามที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ล่าสุดชนะอาเมด เอลฮามาดูนี่ที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาคู่ชกเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับมวยสุราษฎร์อายุยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรซ้อมอยู่ที่แฟร์แท็ก ก็ เจ้าเฟอร์รารี่ตัวนี้น่าจะเคยเป็นแชมป์ช่องเจ็ดสีรุ่นไลท์เวทด้วยนะ รุ่นไลท์เวทเจ้าเพชรสิงห์เพชรสิงห์ขอนปออินเตอร์หรือว่าจักรยานมวยไทยนี่แหละครับเจ้าเฟอร์รารี่ก็เป็นมวยประเภทสูงยาวทรงประเภทฝีมือเข่าเหมือนกันเล่นจังหวะฝีมือได้เข่าในก็ดีช่วงหลังก็ไปต่อยวันลุมพินีสามยกซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนมากก็หงายท้องตลอดในช่วงนี้ แพ้ดิมินีคอนตูมที่วันลุมพินีครับแพ้น็อกยกหนึ่งเคียนรัม นาบาติที่วันลุมพินีครับแพ้น็อกยกสามกล้องไก่เอนนี่มวยไทยที่วันลุมพินี ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ หน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมโอ้โห หน้าเสือเบสชะอวดอะเฮอร์คิวลิสต่อยช่องเจ็ดสีขึ้นมาตัวเงินไม่ต้องพูดถึงอะ คู่นี้เนี่ยในมุมมองผมนะตามทรงขึ้นมาเนี่ยเฟอร์รารี่เนี่ยต้นๆไม่เป็นรองหรอกอาจจะเล่นฝีมือดักเตะดักต่อยกินเหลี่ยมกินทรงไปเรื่อยอ่ะเฮอร์คิวลิสต้นๆก็ไม่น่าจะเร่งหรอกเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยได้มาต่อยกลางวันทั้งคู่เลยนานๆจะมาต่อยกลางวันทีเฮอร์คิวลิสก็ต่อยแต่ตอนกลางคืนส่วนเจ้าเฟอร์รารี่ก็ต่อยแต่ตอนกลางคืนแล้วก็ต่อยสามยกด้วยการยืนระยะเป็นรอง เฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นประเภทเดินบู๊ห้ายกนะเป็นมวยเข่าแต่ว่าต้นๆผมเชื่อว่าน่าจะคุมอ่ะ ขึ้นมาบรรยากาศคู่ขี้สูสีราคาก็น่าจะยันเจ้าเฮอร์คิวลิสอยู่ตลอดแหละเพราะว่าหน้าเสือดีกว่าไม่แน่อาจจะตั้งเฮอร์คิวลิสยาวเลยก็ได้ขึ้นมาอาจจะไหลต่อไหลเล่น พอเฮอร์คิวลิสเดินจับเดินปั้มเท่านั้นแหละผมดูว่าราคาน่าจะไหลเพราะว่าใหญ่ด้วยนะรูปร่างช่วงชกนี่ค่อนข้างที่จะต่างกันแล้วก็เป็นมวยเข่าที่แข็งแรงด้วยหัวจิตหัวใจดีลูกบูลูกสู้ดีคู่นี้เบียดเสียดสีกันไปได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายได้เปรียบหน้าเสือได้เปรียบความใหญ่ได้เปรียบความสดโอ้โหถือว่าวันนี้เฮอร์คิวลิสดูได้เปรียบค่อนข้างเห็นนะ วันนี้จะชนะ เฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สรุปรักโดยชอบสี่คู่ในรายการสามดาวแล้วก็ห้าดาวเดี๋ยวรอหลังวันชั่งวันชกกันอีกทีค่อยมาสรุปลงลึกรายละเอียดกันอีกรอบครับ คู่แรกประจำรายการผมชอบที่สไนเปอร์โกริตะมวยไทยครับก็คู่นี้ก็กลัวแผลเดียวก็คือแผลอาถรรพ์มุมน้ำเงินนะช่องเจ็ดคู่แรกเนี่ยมันชอบออกน้ำเงินหลายหลายอาทิตย์แล้วแต่ว่าคู่นี้ขึ้นมาเนี่ยดูว่าสไนเปอร์ดูได้เปรียบค่อนข้างเห็นนะด้วยชื่อมวยด้วยกระดูกมวยก็แล้วก็อยู่กับทีมงานคนจัดด้วยคู่ขี้สูสีเราก็รู้ๆกันอยู่อ่ะคู่สองชอบมวลพระรามสิทธิเพชรรูกันคู่สามชอบบัวแก้วสสปกรณ์ครับส่วนคู่เอกชอบที่เฮอร์คิวลิสเบสชวดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลาก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ